สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตนะคะ แล้วก็กิจกรรมของ Black Desert นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องเนื้อเรื่องต่ออันสุดท้ายกันนะคะ ซึ่งเราก็มีการปรับปรุงนิดๆนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็มีประตูโซลาเรซีซั่นหลักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ายังไงไปดูพร้อมๆกันเลยฟิว หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วแล้วก็แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วยนะคะ ใช้แค่ลิงก์ ยู อาร์ แอล ในการเติมเท่านั้นเองสำหรับวิธีการเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปที่แม่บ้านเคยทำไว้ก็ได้ หรือจะสอบถามทางร้านโดยตรงเลยก็ได้นะคะ โดยสามารถติดต่อกับทางร้านได้ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ ไลน์ แอด Official เลยนะคะเรทราคานะคะ สามารถตรวจสอบได้ตามนี้เลย แล้วก็รบกวนสอบถามทางร้านทุกครั้งนะคะ เพราะเรทราคาบางทีก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นนะคะ ก็ถ้าเกิดไม่แน่ใจยังไงก็สามารถสอบถามทางร้านก่อนได้เลยนะคะ ว่าราคาในตอนนั้นจะเป็นสักเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ขออนุญาตฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคน เอาละค่ะวันนี้นะคะ เนื้อหาหลักคาดีอุสสุดท้ายนะคะ ก็มาแล้ว ซึ่งเป็นการปิดฉากเรื่องราวของของอาโทรักซิออนนะคะ ที่มีกันมาอย่างยาวนานกว่า ห้า ปีเลยทีเดียว เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ขอขอบคุณนักผจญภัยทุกท่านจากใจจริงที่ร่วมผจญภัยและฝ่าฟันอุปสรรคมากมายมาร่วมกันอย่างยาวนานนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่หยาดเหงื่อและความพยายามนั้นจะสำเร็จผล การต่อสู้กับแม่มดขาวอิสเลสรา ซึ่งเป็นฉากจบของเรื่องราวนี้จะเป็นบททดสอบสติปัญญาและความกล้าหาญของนักผจญภัยทุกท่าน และเมื่อท่านเอาชนะภัยคุกคามจากเธอได้ การเดินทางครั้งยิ่งใหญ่นี้จะถูกจารึกเอาไว้ในโลกของ Black Desert นั่นเองนะคะ จะอยู่ในประวัติศาสตร์เลยเนาะ <laughs> quest เนื้อเรื่องที่มาพร้อมกับระบบการต่อสู้ครั้งนี้แม้จะไม่ได้ยาวนะ แต่ก็เป็นเนื้อหาสำคัญที่เชื่อมโยงระหว่างโลกหลักของ Black Desert ที่ผ่านมา กับเรื่องราวของเอดาเนียนะคะ โลกอสูรที่จะเปิดเผยในอนาคตอันใกล้นี้ โดยเราเชื่อว่าข้อมูลที่เปิดเผยในครั้งนี้นะคะ ใน quest เนี่ยจะทำให้การคาดเดาการผจญภัยครั้งต่อไปเนี่ยมีสีสันไม่น้อยเลยทีเดียว แถวแอบบอกใบ้ไว้นิดนึงว่า quest เงือกที่เคยเปิดเผยไปก่อนหน้านี้ก็เป็น quest ที่มีความเชื่อมโยงกับเอดาเนียเช่นเดียวกัน quest เงือกไหนวะ <laughs> ระดับความยากของการต่อสู้ครั้งนี้ถูกออกแบบให้เทียบเท่ากับระดับชินีสิบของศาลาสีดำซึ่งสามารถเล่นได้ทุกสัปดาห์จึงไม่ได้ยากจนเกินไป แต่อย่างที่เคยบอกไว้ในวิดีโอสารจากผู้พัฒนาอิสเรอิสโอ้ย อิลเลอิลเลซารามีผู้นำจำนวนมากอยู่ในร่างนะคะบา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  ไปค่ะลุย ก็เป็น quest แนะนำนะคะ คลาดิอุสสุดท้ายการตัดสินของอาโทรักซิออนป้อมปราการสุดท้ายแห่งยุคโบราณได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เออเราก็ไปลุยกันได้เลยนะฮะ ซึ่ง quest เนี้ยมัน quest เนื้อเรื่องที่เชื่อมต่อกับบามาเคชิคาราเคียภูเขาหิมะนิรันดร์และโยรุนาเคียนะคะ จึงแนะนำให้ตรวจสอบเรื่องราวก่อน เออก็คือจะไปทำก่อนก็ได้ จะได้เข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้น แต่ถ้าคุณจะข้ามไปเลยก็ได้แล้วแต่นะคะ โอเค โดยถ้าเกิดเราทำ quest อันนี้เสร็จนะคะ จะได้รับของรางวัลเป็นกล่องได้ค้อนแรกกำเนิดหรือว่าค้อนโบราณนะคะ ก็คือเป็นค้อนเอาไว้ตีอาวุธราชันกับประดับคาราจาดนั่นเอง คือเป็นค้อนกันแตกอะแหละ ใช้แทนหินค้อนนะคะ จะได้ตระกูลละหนึ่งครั้งนะคะ โดยเอ่อดันคลาดิอุสสุดท้ายเนี่ยนะคะ มันจะเป็นอะไรที่ต้องทำคนเดียวนะจ๊ะ สามารถเข้าไปได้คนเดียว แล้วก็ต้องใช้ เอ พี สามสามศูนย์ ดี พี หรือพลังป้องกันนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ เอ่อโอเค รางวัลรางวัลรางวัลสำเร็จคุณรายสัปดาห์นะคะ ก็จะมีนี่เป็นของรางวัลรายสัปดาห์ให้ด้วยนะคะ ก็จะมีกล่องล้ำค่าของเลเคียลองรอยแห่งธรรมชาติ ยี่สิบห้า อัน ผงวิญญาณโบราณ ยี่สิบห้า อันนะคะ ประมาณนี้ โอ้ ก็ในกล่องล้ำค่าของเดเคียก็มีโอกาสได้ประดับเดโบเลกานะคะ ระดับศูนย์ถึงระดับตีเลยทีเดียว มีฉายาด้วยนะคะสำหรับสายสะสมฉายา ต่อไปนะคะ อาชีพ เดดอาย นะคะ เพิ่มทักษะหุบเหวลึกหรือว่าแมกนูตให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใครเอ่อเล่น เดดอาย อยู่ ยังเล่นอยู่ก็มาบอกกันได้ <laughs> เป็นไงบ้างก็มาเล่าให้ฟังกันได้นะคะ ต่อไปปรับปรุงการหลบหลีกนะคะ ปรับเปลี่ยนทักษะหลบหลีกของ ยี่สิบห้า อาชีพต่อไปนี้ ซึ่ง ยี่สิบห้า อาชีพมีทั้งเกมอย่างวะ ก็น่าจะทั้งเกมนะคะ ประมาณหนึ่ง ถ้าเกิดขาดใครไปก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ปรับเปลี่ยนท่าทางการหลบหลีกทั้งหมด ทำให้มีระยะการเคลื่อนที่ใกล้เคียงกันในทุกอาชีพนะคะ ปรับเปลี่ยนระยะเวลาที่ตัวละครสามารถหมุนตามกล้องได้ปุ๊บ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  ก็คือพยายามแก้ให้มันใกล้ๆกันอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ประตูหลักโซลาเรเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ โดยซีซั่นนี้มีการปรับกฎความสำคัญ เอ่อ ตามความคิดเห็นของนักผจญภัยหลายๆท่านนะคะ ซึ่งก็คือทีมเดียวกันเนี่ยจะไม่สามารถมีอาชีพซ้ำกันได้อีกต่อไปนะคะ ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนมีความสนุกสนานและดุเดือดมากยิ่งขึ้นนะคะ เออ ดีงามสำหรับโซลาเรนะคะเผื่อใครไม่รู้จักโซลาเรตอนนี้เปิดแล้วจนถึงวันที่สามกรกฎาคมเนาะโดยการแข่งขันแบบจัดอันดับนะคะจะอยู่ในช่วงเวลาสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนของทุกวันจันทร์และศุกร์วันเสาร์อาทิตย์จะเป็นเที่ยงถึงเที่ยงคืนนะคะส่วนแบบฝึกซ้อมก็คือลงไปฝึกเฉยๆจะไม่คิดอันดับเนี่ยก็เปิดตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืนเลยนะคะทุกวันเลย เอ่อโซลาเรนะคะเป็นการจับคู่สามคน วี เอส สามคนโดยจะมีของข้างในให้ก็คือคุณไม่ต้องทำเกียร์ไม่ต้องทำอะไรเลยเอาตัวละครเข้าไปอย่างเดียวนะคะแต่ว่าตัวละครจะต้องเป็นเลเวลหกสิบขึ้นไปด้วยนะ ก็เข้าไปจัดเซตจัดของอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะสุ่มนะคะสุ่มทุกอย่างเลยก็คือจะเป็นการสุ่มอาชีพสุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าไปไฟกันนะคะสำหรับสาย พี วี พี ใครชื่นชอบอะไรประมาณนี้ก็ลุยได้เลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะสนามรบแดงมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่สนามรบจากเอ่อปราสาทหักพังเป็นเมืองหลวงบาเลนเซียนะคะโดยปรับเปลี่ยนจำนวนสมาชิกเข้าร่วมได้เหลือยี่สิบคนนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ รีกิวค่ะรีกิวก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีของรางวัลให้นะคะสำหรับสมาชิกในกิวที่อยู่ในกิวนั้นๆนะคะมาแล้วเกินสิบสี่วันขึ้นไปนะคะถ้าเกิดใครเพิ่งสลับสับเปลี่ยนกิวอะไรเงี้ยก็คือคุณอดได้ของนะจ๊ะ ปรับปรุงฟังก์ชันขนส่งคลังเก็บของนะคะก็เขาบอกว่าได้แจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะซึ่งเอ่อ การจะเปลี่ยนรถม้าทั่วไป ให้เป็นรถม้าการค้าเนี่ยเนื่องจากมันมีการใช้รถม้าน้อยลงเนื่องจากมีแมกนูแล้วเนาะอ่ะแล้วก็มีการใช้คลังเก็บของของหมู่บ้านอย่างอิสระ ถึงแม้ว่ารถม้าทั่วไปในปัจจุบันจะไม่มีการใช้งานมาเยอะนะแต่ก็คิดว่าควรจะคงจำนวนม้าไว้เอ้ยรถม้าแบบไว้แบบนี้ดีกว่านะคะจะเป็นประโยชน์มากกว่า ก็เลยตัดสินใจไม่ลดจำนวนรถม้าทั่วไปนะคะแต่จะเพิ่มจำนวนรถม้าการค้าแทน นอกจากนี้เพื่อให้ทุกท่านสามารถใช้งานจุดเด่นของรถม้าการค้าได้เหมือนเดิมนะคะก็สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่ารถม้าทั่วไปนั่นเอง อืม ก็ประมาณนี้ค่ะต่อไปสิ่งของที่หายไปจากมาโกเลียนะคะเริ่มมีข่าวลือว่ามีสิ่งของที่หายไปจากมาโกเลียนะคะซึ่งจะมีสิ่งของล้ำค่าอยู่ข้างในด้วย ซึ่งก็ล้ำค่าจริงถ้าใครโชคดีได้กล่องส่องทางไกลของกลุ่มการค้าอีกาดำนะคะเอาไปเลย สองพัน เอ็ม โอ้โหอันนี้สายล่าสมบัติในทะเลนะคะใครชอบออกทะเลก็ขอให้เจริญเจริญขอให้โชคดีเจอสมบัติอันล้ำค่านะคะ <laughs> ต่อไปปรับปรุงองค์ประกอบเล็กๆที่สร้างความไม่สะดวกในการรวบรวมและล่าสัตว์นะคะเช่นด้วงหญ้าที่คอยรบกวนนู่นนี่นั่นบลาบลาบลาอะไรเงี้ยอันนี้ก็ปรับอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะ ต่อไปปรับอัตราการปรากฏตัวของหมาป่ารุ่นที่เจ็ดกับแปดนะคะเอาง่ายๆคือพออัปเดตมาปุ๊บ คนรวยเกินอืมก็อารมณ์แบบจับมาทั้งวันทั้งคืนไม่ทำอะไรกันแล้วชีวิตนี้ ก็รวยเกินไปนะคะ ก็เลยปรับอัตราการเกิดเหลือแค่ลดลงจากเดิมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับม้าป่ารุ่นที่เจ็ดกับรุ่นที่แปด แล้วก็มีการเพิ่มเชือกเรืองแสงแห่งนิรันดร์สำหรับการจับสัตว์ที่สามารถใช้งานได้อย่างถาวรไม่ต้องไปซื้อกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่ว่าต้องบรรลุเงื่อนไขเอ่อก่อนหน้านะคะ ก็คือต้องมีค่าความชำนาญฝึกสัตว์หรือชื่อขึ้นไปก่อน นะคะ แล้วก็ไปสำเร็จ quest เรื่องขั้นการฝึกสัตว์ช่างสิบมาสนับสนุนฉุกเฉินแล้วก็ทำ quest เกียรติแห่งตียศ เกียรติแห่งตระกูลฝึกสัตว์ด้วยนะคะ ก็จะมีให้ไปทำกับโรเลนโซที่หมู่บ้านเวเลียเนาะเดี๋ยวแม่บ้านก็ไปทำเอาเชือกให้มันจบๆ เอ่อแล้วก็อันนี้เป็นความสะดวกสบายของคนสายม้าจับม้านะคะ ซึ่งดีมากก็คือ เอ่อต่อไปเราจะสามารถแบบเดินขึ้นที่สูงโดยไม่สะดุดได้แล้วนะคะ โดยการกด spacebar ปุ๊บเออแล้วก็ปรับเปลี่ยนปุ่มคีย์ลัดสำหรับทิ้งเชือกนะคะ จาก spacebar เป็นคลิกขวา ประมาณนี้ อืม แล้วก็ต่อไป item นะคะพรแห่งสัตว์วิเศษก็คือ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน buff จากเครื่องเรือนล่าสัตว์ได้เพิ่มสู่การผลิต item พรแห่งสัตว์วิเศษเข้ามา เอ่อโดยสามารถเอาไปลงตลาดซื้อขายได้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีสูตรอันนี้ขออนุญาตรวบรัดนิดนึง ต่อไปปรับปรุงความสะดวกสบายในการต่อสู้กับเอ่อบอสอะโทรักซิออนนะคะ ขออ่านที่ จี เอ็ม สรุปย่อไว้เลยนะคะ ก็คือ เอ่ออาร์โทรักซิออนนะคะโอเจเคียได้เป็นเนื้อหาที่เพิ่มเข้ามาล่าสุด ได้รับการออกแบบให้ลดขั้นตอนการเตรียมตัวการต่อสู้กับบอสให้น้อยที่สุดนะคะ เพื่อให้สามารถเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเข้าไปสู่การกวาดล้างบอสได้อย่างรวดเร็ว โดยได้เพิ่มฟังก์ชันใหม่นี้ในส่วนของบามาเคียชิคาราเคียและโยรูนาเคียด้วย เพื่อให้เราสามารถสู้กับบอสได้อย่างรวดเร็วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อกวาดล้างบอสสุดท้ายของบามาเคียสำเร็จจะได้รับมีดสองคมแห่งโยรุนเสื่อมสภาพหากผู้เล่นนี้เอ่อมี item นี้อยู่ในการครอบครองนะคะ ก็สามารถย้ายไปยังส่วนของซิก้าผ่านทางโซมาเคียแห่งชิคาราเคียได้ทันที และก็ไปสู้กับบอสสุดท้ายได้เลยนะคะ โอ้ จริงเหรอ หากดำเนินถึงโยรุนาเคียเสร็จสิ้นก็จะได้รับ มีดสำหรับเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่กวาดล้างบอสสุดท้ายของบามาเคียด้วย เพื่อใช้ในสัปดาห์ต่อไป โอ้เจ๋ง อารมณ์เหมือนพอฆ่าบอสเสร็จก็คือได้ของไปดันสองดันสามดันสี่เลยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ เออเออเออก็ดีนะ ก็ดูน่าสนใจดีนะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆอะเออเดี๋ยวใครไปลองลงมาบอกแม่บ้านหน่อยสิ อย่างนี้เราก็น่าไปลงอัลทรักซิออนทุกอาทิตย์เหมือนกันนี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค เพราะว่าทุกวันนี้แม่บ้านก็ลงแต่สารดำปาร์ตี้นะคะ <laughs> อืม ต่อไปนะคะ ปรับผลประเภทกับดักนะคะ กับดักพิษเนี่ยค่ะ ก็ปรับเรียบร้อยนะคะ กับดักพิษก็จะเป็น เอ่อความเสียหายหกร้อยทุกๆสองวินาทีเป็นเวลายี่สิบวิ แล้วก็กับดักไฟนะคะ ขอบเขตกับดักเท่าเดิมแต่ปรับเพิ่มขอบเขตการระเบิดอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับแพทวันนี้นี่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูพาไปดูกิจกรรมกันสักนิดนึงนะคะ พาไปดูเลย ก็กิจกรรมของวันนี้มันก็เป็นหลักๆมีแค่สองอัน เรียกว่ากิจกรรมได้ไหมเนี่ย <laughs> สักครู่นะคะทุกคนอืม อ่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมของโซลาเรโดยเฉพาะนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ต้องลงโซลาเรเนาะ ก็จะเป็นกิจกรรมอันนี้จะถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ โดยก่อนลงโซลาเรทุกรอบนะคะ อย่าลืมกดรับขอขอ quest จากผู้ดำนะคะ โดยจะต้องเป็นการลงแบบประลองอันดับหรือจะอันดับนั่นเองนะคะ แล้วก็จะ คือก่อนลงนะคะ ก็จะได้รับ เอ่อ อย่าลืมรับ quest เออ ง่ายๆ อ่ะ quest นะคะต้องมีสาม สามอันเนาะ ลงไปแล้วก็ต้องชนะด้วยนะ ซึ่ง quest เนี่ยจะมีสามอันนะคะ ง่ายๆคือชนะวันละสามครั้งนั่นเอง โดยอันแรกนะคะ จะได้รับเป็นหินคอนหนึ่งร้อยอัน หลักฐานโซลาเรสามสิบอัน กล่องน้ำหอมสูงระดับสูงสามอันนะคะ แล้วก็รอบสองจะเป็นหินคอนหนึ่งร้อยอัน แล้วก็มีน้ำหอม มีน้ำยาทะเลลึกให้เลือกนะคะ รอบสามเป็นหินคอนสามร้อยอันนั่นเองนะคะ ที่เหลือ ที่เหลือก็จะเป็น เอ่อ น้ำหอม น้ำยาทะเลลึก น้ำมันอมตะ ให้เลือกหกขวดนะคะ ให้เลือกนะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าสมมติคุณลงครบหมดเนาะ ก็จะได้รับเป็นหินคอนทั้งหมดห้าร้อยก้อนนั่นเองนะคะ โดยเป็น quest รายสัปดาห์ค่ะ ทุกคน เป็น quest รายสัปดาห์ ก็ ถือว่าคุณก็จะได้รับ เอ่อ หินคอนห้าร้อยก้อนทุกๆสัปดาห์นะคะ สำหรับกิจกรรมนี้ โอเค ต่อไปอันนี้ไม่เชิงกิจกรรมนะคะ จะเป็นประกาศ แต่ขออนุญาตแบบพูดไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าเกมไม่บอก <laughs> โอเค คือจริงๆจะบอกก่อนว่า Black Desert เขาแจ้งตลอดแหละค่ะ ขอแค่คุณติดตามสักนิดนึงนะคะ อย่างน้อย เนี่ยดูแม่บ้านก็ได้ หรือว่าแบบกดอ่านหน้าเว็บสักนิดนึงก็ยังดีนะคะ อ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเหรียญตากิจกรรมนั่นเองนะคะ ก็เขาจะรวมเกียรเหรียญเกียรตุ้ยเหรียญตานะคะ เหรียญตากิจกรรมบางส่วนในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ ก็คือเดือนหน้านี้เนาะ ก็มีเวลาอีกประมาณสามอาทิตย์นะคะ โดยเหรียญเหรียญตากิจกรรมต่างๆนะคะ ที่เขาจะรวบรวมก็คือ ก็คือถ้าเกิดเราไม่แลกนะ เขาก็จะปรับเป็นเหรียญตาแห่งการตอบแทนไปเลยนะคะ ซึ่งเหรียญตาแห่งการตอบแทนมันก็จะเป็น เหรียญอีกแบบนึงที่มีเอาไว้แลกของเหมือนกันเนาะ ก็คือถ้าเกิดใครลืมแลกอะไรหรือว่าของแลกไม่พออันนี้ก็คือเหมือนกับแปลงให้อีกทีหนึ่งเป็นเหรียญตาตอบแทนที่แบบจะมีพวกหินคอนมีอะไรแบบเนี้ยให้เราประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิด เอ่อ อันนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นต่อยอดอะแหละ แต่ว่าของรางวัลพวกเนี้ยจริงๆแลกข้างในอ่ะมันดีกว่านะคะ ดีกว่าเป็นเหรียญตาตอบแทน แต่ว่าอย่างที่บอกคือบางทีเราแลกก็เหลือเศษไง ไอเศษตัวเนี้ยมันก็จะมาเป็นของรางวัลต่อไปอีก ซึ่งก็ถือว่าดีมากนะคะ เขาก็ประกาศไว้แหละ อันนี้ก็เผื่อใครยังไม่ได้แลกนะ เผื่อใครดองๆอยู่หรือลืมแบบแม่บ้านเนี่ยแม่บ้านต้องไปเคลียร์ก่อน เพราะว่าแม่บ้านก็ลืมเหมือนกัน แม่บ้านก็ยังไม่ได้แลกเลยทุกคน บางอันนะแม่บ้านยังดองไว้อยู่เลยแบบมันเลือกไม่ได้ว่าจะเรียกอะไรแม่บ้านก็ดองยาวเลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็แพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเอาไว้ด้วยนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย